สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้อง เบิ่งแม่ใหญ่หอมเป็นมะลุยซุยหึมบ่พี่น้องมันคือหมีกินผึ้งแท้ <laughs> แม่หอมสิมาดังไฟทุกคนแม่หอมสิมาดังไฟ เบิ่งเตาไฟ พี่น้องเอ้ย สิละ ยามหนาว ดังไฟทุกคน ฟืน เตาอั่น แม่หอมมัน ล้างไว้ตั้งแต่ พี่น้องนี่แนวออยไฟ นี่คือแนวออยไฟเด้อนี่ นี่คือแนวออยไฟ แนวออยไฟบางอย่างดีเด้อ เนี่ย <laughs> นั่งไปนั่งมาน่ะบ่เอาตีนสิน เตาผัดสิเห็นตีนสิน <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เป็น สิละเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแล้วเอ้าอยู่ไสล่ะไม้ขีดเอามาวางปั๊บบางนึงนี่นะ วันนี้เอาไม้ขีดไปไว้ไสล่ะพี่น้อง ข้อยคือบายบับบับอยู่เดี๋ยวนี้ มันบ่ได้บายติ เฒ่าแล้วก็เฒ่าตะเลิดตะเลยเจ้าวะ โอ้ย ติดง่ายง่ายเด้ติดง่ายง่าย เบิ่งตาเราไปฟันฟืนน้อยมาให้ ฟันฟืนน้อยเอา แอร์สองตัวเอาบ่อยู่พี่น้องหนาวหนาวข้างนอกแอร์สองตัวเอาบ่อยู่เด้ อืม แม่หอมเฮ็ดไฟเบิดมื้อเดี๋ยวแม่หอมสิพาไปเทสไฟ พาไปเปิดไฟทุกคน บัดนี้ฟืนด้นน้อยแล้วแล้วมีฟืนด้นใหญ่เด้ นี่ก็โดนบักใหญ่
Må legge den veien, du. Må legge sånn. Sånn og sånn.
อันบ่ดังเลยว่าบ่ สีโวยสีบายได้เลยนี่ อันบ่ดังเนาะอันดังบ่เป็น
Åh, den veien og sånn.
กูสิค้อนตีหัวมึงเด้บัดทีนี้ Vil du gjøre selv?
Nej.
ฮะ
Nej, nej.
Vil du ikke vil du selv du bare ujæv. คันได้อันนั้นกันแล้วว่าร้ายกันขึ้นบักใหญ่บักเตอโลดเดะพี่น้อง คันได้อั่น อันบ่เฮ็ดดอกแต่ว่าหั้นมาบอกเรานั่นแหม ถูกร้ายก็จั่งเซาเดะ คันบ่ถูกร้ายบ่เซาเดะ อันมาเว้า มาเว้าหน้าเว้าหลังอยู่หั้นพี่น้อง คันใกล้กันแหน่นั่นร้ายกันโลดเดะ คันเราร้ายให้มิดจีหลีเดะทุกคน <laughs> มาเว้านั่นเว้านี่บ่ได้ดอกแม่หอม อันบ่ดังแต่ว่าหั้ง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 มาบอกเรานั่นแหม หั้งหั้งหั้งมาบอกเรานี่เฮ็ดบ่เป็นแหมพี่น้อง คันมาเว้าอั่นมาบอกเราแม่หอมสูนโลดพี่น้อง สูนบักขึ้นบักวือบักตือโลดแม่หอมเป็นจั่งซั้น คันบ่อั่น บอกว่าบ่อั่น คันเราเราบอกว่ามึงหุบปากไปเลยจั่งซี้ มิดจีหลี บ่มีการเถียงต่อพี่น้อง เถียงต่อบ่ได้เถียงต่อแม่หอมร้ายกล้าขึ้น เบิ่ง มืดแล้วเดะทุกคนแต่ว่าหั้นหนาวหนาวข้างนอกเบิ่งพู้น เบิ่งแม่หอมมีมีเดียน มีอั่น เด้มีฮอดสองเด้พี่น้องมีฮอดสองเด้ แต่ว่า มีสองอัน มีดาวพี่น้อง แต่ว่ามันหั้งบ่ทันได้ฮอดยามเปิดนั่นแหม มีฮอดดาวเดะนี่มีดาวพร้อมเดะนี่ เบิ่งดาวสวย ดาวดาวนี่มันไต่ไฟได้พร้อมเดะทุกคน เบิ่งเด้อแม่หอมสิไต่ให้เบิ่ง แม่หอมสิไต่ให้เบิ่งเด้อ แม่หอมสิเสียบไฟให้เบิ่ง ดาวสวยเดะ ดาวสวยพี่น้อง ดาวสวย ดาวสวย มาเบิ่ง ให้พี่น้องดาวสวยบ่ สวยงามเดี๋ยวแม่หอมสิปิดปิดไฟก่อน แม่หอมสิพาเข้าไปเบิ่งในบ้าน ไปส่องในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่แม่หอมก็พาไปเทศนอกบ้าน เทศไฟนอกบ้านทุกคนเทศไฟนอกบ้านมั้ง ไฟนอกบ้านไฟนอกบ้านแม่หอมเด้ เบิ่งแม่หอมก็สิพาเบิ่งพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ ต้นไม้แม่หอมบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเด้จ้ะบ่ทันเฮ็ดแล้ว บ่ทันเฮ็ดแล้วแม่หอมบ่ทันเฮ็ดแล้ว แม่ในบ้านแม่หอมก็มีไฟตัวนี้พร้อม มีไฟตัวนี้ ในบ้านก็มีไฟตัวนี้พร้อมเห็นบ่ เห็นบ่สวยไหมสวยไหม สวยบ่ ถ้าแม่หอมมัน มื้อรุ่นแม่หอมสิพาไปเทศทางพุ่นอันนี้ยิบจิบจิบจิบเด้นี่ทุกคน จิบจิบ บ่อันบ่หลายเด้นี่ บ่หลายแต่ว่ามื้อนี้หนาวหนาว หนาวได้ดังไฟแหม่ เบิ่งแม่หอมดับก่อนมันบ่ทันได้ฮอดยามไต่เนาะจ้ะ แม่หอมดับก่อนเด้อแม่หอมเทศซื่อๆ แม่หอมดับแล้ว แม่หอมเทศมันซื่อๆ กล้องก็เวียงไปเวียงมาพี่น้อง ไปเบิ่งไฟก่อนว่ามันเตาไฟแม่หอมดังมันเป็นจั่งใด แม่หอมดังไฟมันเป็นใด ติดอยู่ติดอยู่เด้ติดอยู่เด้ ติดอยู่เด้นั่น เห็นบ่ ติดอยู่เด้ไฟติดอยู่ บัดยามเราดังติดแล้วงามหลายงามหลายเพิ่นว่าเด้ บัดยามเราดังติดแล้วพี่น้องงามหลายงามหลายพะนะ บัดยามนั้นน่ะว่าเจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้เจ้าต้องเฮ็ดจั่งซั้น บัดเราด่าคำเดียวมิดซีรีโอ๊ยงามหลายว่าซั้น <laughs> บัดเราด่าให้แล้วว่างามหลายมึงบ่เฮ็ดมึงหุบปากเด้อพะนะอือ อันยามแม่หอมเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเออ คันบ่เฮ็ดแล้วอย่ามาเว้าดู๋จั่งซี้แหมพี่น้องตาซังตาซังเด้เออบัดยามนั้นน่ะว่าโอ๊ยงามหลายงามหลายพะนะบัดไฟติดแล้ว <laughs> เป็นปีบ่ดังจักเที่ยแหมพี่น้องเออเป็นตาซังคักบ่เป็นปีบ่ดังนะ บัดเราดังนั่นว่าอั่นงามหลายงามหลายนะ บัดยามนั้นเว้าดู๋ซื่อๆเนี่ย เบิ่งดาวดาวงามงามอยู่นี่ ติดดาวนี่บักอย่างสวยแม่หอมติดอ้อมบ้านเด้ทุกคน แม่หอมก็ติดอ้อมบ้านเนาะแม่หอมดับก่อน อันเขาสิว่าอันไทหัวดำอันไทหัวดำผีบ้า อันเขาสิว่าอันไทหัวดำเป็นบ้าพี่น้อง แม่หอมก็สิปิดก่อนเนาะ <laughs> <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ อันแม่หอมมัน อันให้เบิ่งซื่อๆดอกอยากโชว์พี่น้องอยากโชว์ เอออยากโชว์ซื่อๆอันทางนี้ก็สิปิดก่อน เออทางนี้ก็สิปิดคือกันพี่น้องเบิ่งทางใต้พุ่นเขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดเด้ ทางใต้พุ่นเขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดเด้ทุกคนพอ จักหน่อยบ้านหลังนั้นก็สิเปิด แม่หอมมีดาวสองดาวพุ่นเด้ จั่งคันบ่มีดาวก็สิได้เอิ้นว่าเขาดาวติเนาะแม่นบ่มันก็ต้องมีการว่าเขาดาวตั่วเออมึงแม่แม่หอมก็มีอันนี้ปุ้งลิงปุ้งลิงเด้นี่เห็นบ่ แม่หอมสิเปิดให้เบิ่ง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ก็สิเป็นกุ้งลิงกุ้งลิงเนาะจ้ะเนาะเห็นกุ้งลิงกุ้งลิงนี่เนาะ นี่พี่น้อง อันคันมีแนวใดประดับก็หามาประดับนะแม่ทุกคนมันมันมันเป็นประเพณีของเขาเนาะแม่หอมสิพาไปเบิ่งนอกบ้านแม่หอมแต่ว่าแม่หอมบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเด้บ่ทันได้เฮ็ดแล้วนอกบ้านก็ได้ เบิ่งแม่หอมอันคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนเนาะ